สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้คือการจุดบั้งไฟซึ่งเป็นประเพณีสำคัญของชาวอีสานค่ะ
ทุกคนรู้ไหมครับว่าทำไมชาวอีสานต้องจุดบั้งไฟ วันนี้เราจะพาท่านไปกด like กับ
กด like บั้งไฟอีสาน
กด like บั้งไฟอีสาน
บั้งไฟอีสานเกี่ยวข้องกับตำนานพญาแถนที่เป็นผู้ดลบันดาลฝนฟ้า แต่พญาแถนโกรธที่มนุษย์โลกทำผิดศีลธรรม จึงสั่งให้ฝนไม่ตก มนุษย์โลกจึงไปขอร้องให้พญาคันคากช่วยขึ้นไปเจรจากับพญาแถน จนในที่สุดพญาแถนก็ยอมให้ฝนตกตามเดิม แต่มีข้อแม้ว่ามนุษย์โลกต้องส่งสัญญาณขึ้นไปโดยการจุดบั้งไฟ จึงกลายเป็นประเพณีบุญบั้งไฟตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เราจะย้อนกลับไปดูว่าบั้งไฟเขาทำกันยังไง และเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดของบุญบั้งไฟก็คือบั้งไฟค่ะ
สวัสดีครับคุณลุง
สวัสดีค่ะคุณลุง คุณลุงคะ เราอยากจะรู้ว่าวิธีการทำบั้งไฟนี่เขาจะต้องทำยังไงบ้างคะ
มันมีส่วนประกอบหลายอย่าง เราก็สิหาไม้มา ไม้บักข่างรึไม้ผักเกษตรมา มาตากมันแห้งแห้งแล้วจั่งเผา
ถ่านไม้กระถินบดละเอียด ผสมกับดินประสิวบดละเอียดและน้ำ นำมารวมกันตามสัดส่วน จากนั้นก็คนให้เข้ากัน จะได้ออกมาเป็นดินปืนเชื้อเพลิงของบั้งไฟค่ะ องค์ประกอบต่อไปก็คือท่อน้ำ พี วี ซี ก่อนที่จะไปอัดบั้งไฟเราก็จะต้องมาทำให้ปลายท่อข้างหนึ่งมันปิดสนิทก่อนนะคะ เราจะใช้แผ่นพลาสติกบางๆนี้ ปิดลงไปให้สนิทค่ะ คราวนี้ก็ปิดสนิทแล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือการอัดบั้งไฟค่ะ เราจะนำดินปืนที่ทำมาใส่ลงไปในท่อ แล้วก็อัดให้แน่นด้วยเครื่องไฮดรอลิกค่ะ โดยจะเติมดินปืนลงไปทีละนิดทีละนิดจนเต็มบั้ง แล้วปิดด้วยขี้เถ้าและท่อนไม้ค่ะ
บั้งไฟที่อัดเสร็จแล้วครับ
แล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนอันตราย คือขั้นตอนการเจาะรูเพื่อใส่ชนวนค่ะ โดยขั้นตอนนี้จะต้องมีน้ำหล่อเลี้ยง เพื่อป้องกันความร้อนที่อาจทำให้บั้งไฟระเบิดได้ค่ะ และองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งคือหนวดกุ้ง จะมัดติดกับหาง และนำมามัดรวมกับบั้งไฟด้วยลวดเส้นเล็กๆ จากท่อน้ำธรรมดา ถ่านบด และดินประสิวก็จะกลายเป็นบั้งไฟสำเร็จรูป ตอนนี้อุปกรณ์ที่จะส่งสัญญาณให้พญาแถนของเราก็พร้อมแล้วค่ะ แต่บุญบั้งไฟยังจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าขาดองค์ประกอบอีกอย่างหนึ่งค่ะ ชาวอีสานส่วนใหญ่เป็นชาวนา และเมื่อถึงก่อนช่วงบุญบั้งไฟ ทุกคนจะวางมือจากการทำนา แล้วร่วมมือร่วมใจกันซ้อมฟ้อนรำบุญบั้งไฟ เพื่อนำขบวนแห่ไปขอฟ้าขอฝนจากพญาแถน และเมื่อถึงวันแห่จริง เสียงพิณเสียงแคนดังกึกก้องทั่วหมู่บ้าน สร้างความสนุกสนานให้ทุกคน ทั้งผู้ที่เป็นนางรำและผู้ชม และในตอนเช้าของวันจุด ชาวบ้านก็จะนำบั้งไฟมาถวายหลวงปู่เสือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน ก่อนจะนำไปส่งสัญญาณให้พญาแถนค่ะ ตอนนี้เราจะมาลุ้นกันค่ะว่าบั้งไฟที่ตามมาตลอดวันนี้จะขึ้นหรือเปล่า ขึ้นแล้วค่ะ และที่เห็นนอนสบายๆอยู่ตรงนี้คือกรรมการที่มีหน้าที่จับเวลาบั้งไฟค่ะ อย่างนี้ต้องกด like ค่ะ ถ้าบั้งไฟบั้งไหนลอยในอากาศได้นานที่สุด ชาวบ้านที่เป็นเจ้าของบั้งไฟนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไปค่ะ นอกจากบั้งไฟที่เราตามมาตลอดแล้ว ยังมีบั้งไฟขนาดอื่น ที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป คือบั้งไฟ แปดสิบ เซนติเมตร บั้งไฟหมื่น บั้งไฟแสน และบั้งไฟล้านค่ะ บุญบั้งไฟนี่มีทั้งความสนุกสนานและความตื่นเต้นจริงๆเลยค่ะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย บั้งไฟที่ใหญ่ที่สุดในงานกำลังจะจุดแล้วค่ะ
สองร้อยแปดสิบพันไปแล้วนะครับ
และไม่ว่าพญาแถนจะได้รับสัญญาณนี้หรือไม่ แต่สุดท้ายบุญบั้งไฟก็ทำให้ชาวอีสานมีความรักใคร่สามัคคีกันค่ะ
ปีหน้าอย่าลืมมาเที่ยวบุญบั้งไฟอีสานนะครับ
กด like
กดไลค์
นอกจากบุญบั้งไฟแล้ว ประเทศไทยของเรายังมีประเพณีต่างๆอีกมากมาย ที่ทำให้ทุกคนได้มาพบปะ สนุกสนาน และได้มายิ้มให้กัน สมกับคำที่ว่า ประเทศไทยเป็นสยามเมืองยิ้มค่ะ